เอกสารอะไรที่คุณต้องเตรียมก่อนการซื้อต่างประเทศและการนำสินค้าเข้ามาในบริษัทเรา ตัวแรกก็คือใบอนุญาตที่ออกจากกรมศุลว่าคุณมีสิทธิ์นำเข้าสินค้านั้นนะ แล้วใบอนุญาตเนี้ยทำยังไง คุณแค่เป็นคนประสานงาน ไม่ต้องลงไปทำเองก็ได้ ตอนครูทำครูจ้างชิปปิ้งไปทำนะว่า เฮ้ย ถ้าครูจะนำเข้าสินค้าเป็นผู้มีสิทธิ์นำเข้าส่งออกครูต้องทำไง กรมศุลเขาจะมีแบบฟอร์มมาให้เรากรอก ซึ่งครูใช้ชิปปิ้งใช่ปะ ชิปปิ้งเขาก็จะกรอกให้เรา แล้วก็ขอพพสองศูนย์หนังสือรับรอง แล้วเอกสารตัวจริงนั้นก็ต้องส่งมาให้ทางผู้มีอำนาจของบริษัทอะ เอ็ม ดี คนที่มีอำนาจเซ็นในเช็คในหนังสือรับรองต่างๆ ให้เซ็นเอกสารตัวจริง เบื้องต้นได้ พี ดี เอฟ ไฟล์มาที่จะกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนเหมือนเป็นใบคำขอเปิดลงทะเบียนอะเหมือนเราไปธนาคารจะไปขอเปลี่ยนแปลงหรือขอเพิ่มอะไร เขาจะมีเอกสารคำขอเหมือนเราขอบัตรเครดิตอะไรพวกนี้ เหมือนกันมีแอปพลิเคชันให้เรากรอก ก็ส่งมาเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์เนาะ ให้เรากรอกชื่อบริษัทนู่นนี่นี่นั้น ให้กับเขาว่าเราจะเป็นผู้มีสิทธิ์นำเข้า ครูใช้ชิปปิ้งนะ ชิปปิ้งเขาก็จัดการให้ครูหมดนะบอก พี่ขอหนังสือรับรอง ขอพพสองศูนย์ ขอบัตรผู้มีอำนาจของของเจ้าของบริษัท อ่ะ ครูก็ให้ข้อมูลไปเสร็จ เขากรอกเสร็จ เขาบอกพี่ พี ดี เอฟ ไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ เนี้ย พี่ปริ้นออกมานะตัวจริง แล้วก็เอาพวกเอกสารสำคัญของบริษัทที่ผมขอเมื่อกี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาไปให้ผู้มีอำนาจพี่เซ็นด้วย เซ็นเสร็จแล้วพี่ส่งตัวจริงมาให้ผม เดี๋ยวผมไปยื่นให้กรมศุลเอง เบื้องต้นผมคีย์ข้อมูลเข้าไปในกรมศุลเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาไม่ถึง เจ็ด วัน เดี๋ยวนี้ยิ่งเร็วกว่านั้นนะ ก็ได้แล้ว ได้บัตรการนำเข้าส่งออกมาได้แล้ว อันนี้คือหนึ่งสเต็ปที่คุณจะต้องเตรียมนะคะ แล้วพอได้สิทธิ์การนำเข้าส่งออก คุณก็ต้องแต่งตั้งตัวแทนการนำเข้าส่งออก เดี๋ยวนี้บริษัทส่วนใหญ่จะไม่ไปเดินพิธีการเอง เพราะมันเสียเวลากรมพวกชิปปิ้งอ่ะ เขาเขาเรียกไง มีชั่วโมงบินมากกว่าเรา เขารู้เส้นทางว่าต้องไปทำไงให้มันรวดเร็ว ลำพังเราไปทำนะ หมายถึงเราใช้พนักงานบริษัทเราไปทำเนี่ย โอ้โห แต่ละ shipment กว่าจะได้มา ใช้เวลามาก แล้วเหนื่อยกับคนทำงานด้วย ไอ้เหนื่อยอะไม่เท่าไหร่ เพราะมันเป็นหน้าที่เขาที่ต้องทำ แต่จะใช้เวลามากกว่าใช้ชิปปิ้งในการเคลียร์ของออก พอเป็นแบบนั้นเสร็จ ของที่เข้ามามันมีค่า storage ที่รอที่นั่นเนี่ย เขาให้ free time ได้ สาม วัน ห้า วันไม่เกินนี้ ถ้าเกินนี้จะมีค่าใช้จ่าย โอ้ มันไม่คุ้มกันนะ ครูใช้ชิปปิ้ง ครูลองคำนวณแล้วใช้ชิปปิ้ง แล้วบริษัทส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครูว่ามัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ชิปปิ้ง เพราะครูคุยกับเพื่อนๆครูหลายๆคนที่ทำอย่างเงี้ยเขาก็ใช้ชิปปิ้งกันทั้งนั้น แล้วมันค่าบริการมันหลักพัน ไอ้ตรงพวกชิปปิ้งจะดูยังไงเขาจะหลอกไม่หลอกนั้น คุณไปเรียนในคอร์สอัปเกรดจัดซื้อต่างประเทศและการนำเข้าในนั้นครูสอนวิธีดูสอนให้รู้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดสอนทางเดินเอกสารสอนการเชื่อมโยงว่ายังไงคุณจะไม่ถูกใครหลอกในการซื้อต่างประเทศหรือการนำเข้าค่าใช้จ่ายเนาะแต่ละส่วนที่ไปติดต่อมันก็มีเกิดขึ้นทั้งนั้นอ่ะในส่วนนี้เรามาคุยถึงเอกสารที่คุณจะต้องเตรียมก่อนก่อนที่ซื้อต่างประเทศและนำเข้า คือใบอนุญาตกรมศุลคุณต้องมีคุณต้องมีสิทธิ์เป็นผู้นำเข้านะคะ อ่ะมีสิทธิ์เป็นผู้นำเข้าแล้วอันที่สองก็คือ แอล ซี คุณมี อนุมัติอะไรกับแบงก์กันหรือยังเขาอนุญาตให้คุณเปิด แอล ซี ได้หรือยังคุณไปทำเงื่อนไขกับแบงก์ไว้หรือเปล่าเพราะบางทีเราซื้อต่างประเทศต่างประเทศยอมรับเงื่อนไขการจ่ายเงินเป็น แอล ซี เท่านั้นแล้วคุณได้เตรียมการไว้ก่อนไหมถ้าไม่เตรียมการไว้ก่อนคุณจะเสียเวลาตอนที่คุณไปซื้อเฮ้ยแบงก์ request นู่นนี่นั้นโอ้โหมันเสียเวลาการที่คุณจะใช้ของตรงนั้นมาผลิตให้ลูกค้า เงินจะเข้าบริษัทก็ยังเข้ามาได้ก็ด้วยขั้นตอนที่คุณยังไม่ได้ทำดังนั้นตรงนี้ครูบอกคุณเลยถ้าคุณจะทำนำเข้าส่งออกเนี่ยเรื่องแบงก์คุณก็ต้องคุยไว้ว่าเฮ้ยถ้าฉันจะเปิด แอล ซี จะต้องมีวงเงินอยู่ในแบงก์เท่าไรจะต้องยังไงทำกันให้เรียบร้อยแล้วส่วนที่สามคุณต้องมีใบอนุญาตสินค้า การนำเข้าของสินค้าตัวนั้นกับหน่วยงานต่างๆที่อาจจะเกี่ยวข้องสินค้าไม่ใช่ว่านำเข้าได้ทั้งหมดที่คุณจะซื้อนะ มันไม่ได้ซื้อในประเทศมีในประเทศมันต่างประเทศเพราะมันเจอกรมศุลเคลียร์เขาต้องดูว่าเป็นสินค้าต้องห้ามไหมมีภาษีหรือเปล่า มันดูหลายอย่างดังนั้นคุณก็ต้องรู้ในสินค้าตัวคุณเองว่ามันจะต้องไปขออนุญาต มีใบอนุญาตอะไรก่อนการจะซื้อหรือเปล่าวะอย่างครูเคยนำเข้าพวกแบตเตอรี่เนี่ยมันต้องมีขออนุญาตจาก กรมสรรพสามิตครูมีนำวิทยุสื่อสารเข้ามันเกี่ยวกับการสื่อสารครูต้องไปที่สวทช.เพื่อที่จะไปขออนุญาตการนำเข้า ตรงนี้เราต้องรู้ด้วยว่าวัตถุดิบ raw mat ที่เรานำเข้ามันติดใบอนุญาตอะไรหรือเปล่าไม่ใช่แค่กรมศุลอย่างเดียวแล้วสิ่งที่จะดูตรงนี้ดูยังไงไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างนะครูสอนคุณถึงการดูรายละเอียดในตัวสินค้าพิกัดศุลกากรระบบมันเป็นยังไง ราคาเป็นยังไงคุณจะลักไก่เข้ามาสูงต่ำมันได้ไหมคุณไปเรียนในคอร์สนั้นแล้วคุณจะกระจ่างกับการซื้อต่างประเทศแล้วการนำเข้าโดยปริยายคุณไม่ได้รู้แค่ระบบพิกัดศุลกากรว่าเฮ้ยไปเช็คแล้วต้องมีสิทธิ์นำเข้านู่นนี่นั่นต้องขออนุญาตอะไรหรือเปล่ามันมีหลายเรื่องราวที่คุณจะต้องรู้ครูสอนตั้งแต่พื้นฐาน ยันคุณเคลียร์ของเข้าได้ ยันข้อระวังต่างๆ ที่คุณจะเจอตรวจสอบย้อนหลัง ยันค่าใช้จ่าย ยันการเชื่อมโยง แต่ละที่ไปเอาความรู้ในนั้น ครูอัปเกรดเป็นปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น Incoterm ก็เป็นณปัจจุบัน ไปเอาความรู้แล้วคุณจะไม่ถูกหลอก แล้วคุณจะเข้าใจในการนำเข้า เรื่องพวกนี้มันจะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณเลย คุณจะไม่มึนไม่งงไม่โกง ครูขอให้คุณเรียนรู้เนาะ ในสิ่งที่ครูบอกคุณเนี่ย ก่อนการซื้อต่างประเทศ ก่อนการนำเข้าเนาะ สามอย่างที่ครูบอกคุณเมื่อกี้คือ คุณต้องมีใบอนุญาตการนำเข้าอย่างถูกต้องกับกรมศุล สอง คุณต้องคุยกับแบงค์ไว้ก่อน ว่าถ้าคุณจะเปิด แอล ซี มันต้องมีเงื่อนไขยังไง ทำไว้ให้เรียบร้อย สาม ตัววัตถุดิบ raw mat ที่คุณซื้อนะ่ะ มันต้องขออนุญาตจากหน่วยงานไหนหรือเปล่า มันไม่ใช่แค่กรมศุลอย่างเดียวหรือเปล่า ก็เอาพวกนั้นมาดู ครูขอให้คุณเจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ ทั้งการเติบโตจิตวิญญาณและเงินในกระเป๋าคุณ ครูขอให้คุณเป็นคนเรียนรู้อยู่เสมอ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยเนาะ ครูขอให้คุณโชคดีมากๆ จากใจ Kruthanya ค่ะ